สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Master ATM นะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม Fear and Hunger กับหนึ่งในอาวุธที่โคตรจะโดดเด่นในเกมนี้ นั่นก็คือ ดาบแห่งความโกลาหล Miasma ผมเชื่อว่าใครที่เล่นเกม Fear and Hunger ทุกคนก็ต้องรู้จักดาบเล่มนี้อยู่แล้ว แม้ว่ามันจะเป็นดาบที่ทรงพลังเป็นอย่างมาก แต่ถ้าหากคุณปล่อยให้จิตใจของคุณนั้นอ่อนแอเกินไป ดาบเล่มนี้จะบังคับให้คุณทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องรู้สึกแย่ไปจนจบเกม จนถึงขั้นที่ทำให้คุณนั้นล้มเลิกความตั้งใจที่จะเล่นเกมนี้ให้จบ แล้วไปเริ่มเกมใหม่จะดีกว่า ดาบแห่งความโกลาหล Miasma ไม่มีใครรู้ข้อมูลที่แน่ชัดของดาบเล่มนี้ แต่ที่แน่ๆมันอยู่ในคุกใต้ดินแห่งความกลัวและความหิวโหย ดาบเล่มนี้จะมอบความแข็งแกร่งให้กับผู้ถือครองมันเป็นอย่างมาก แต่ลักษณะที่โดดเด่นที่สุดของดาบ Miasma ไม่ใช่ความทรงพลังหรือความแข็งแกร่ง เพราะดาบ Miasma นั้นมีเจตจำนงของมันเอง มันมีความรู้สึกนึกคิด สามารถที่จะสื่อสารได้ด้วยการเข้าไปแทรกแซงจิตใจของผู้ที่ถือครอง โดยที่ดาบเล่มนี้มีจุดประสงค์เพียงเพื่อหว่านความวุ่นวาย ความเจ็บปวด ความทุกข์ยาก และดื่มด่ำกับเลือดที่ชโลมไปบนคมมีดของมัน ดาบเล่มนี้จะใช้กลยุทธ์ต่างๆ เพื่อโน้มน้าวใจผู้ที่ครอบครองมันให้มุ่งสู่การสังหารอย่างเพลิดเพลิน มันจะสร้างแรงกดดันทางจิตใจให้กับผู้ใช้เป็นอย่างสูง เว้นแต่ว่าผู้ที่ถือครองดาบ Miasma ตอนนั้น จะมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวและเข้มแข็ง หรือผ่านความทุกข์ทรมานมาอย่างโชกโชน ดาบ Miasma จะทำได้เพียงแค่กดดันแล้วก็พยายามจะสื่อสาร พยายามจะหว่านล้อมตลอดเวลา แต่ไม่อาจครอบงำผู้ที่ถือครองมันได้ ดาบเล่มนี้จะถูกซ่อนอยู่ในประตูเหล็กชั้นที่สองของห้องเก็บเสบียง ทันทีที่เราเข้าไปเฉียดใกล้ประตูจะมีเสียงแว่วเข้ามาในหัวของเรา มันจะเรียกเราให้เรานั้นเข้าไปหามัน และชวนเราไปละเลงเลือด ถึงจุดนี้ผมบอกเลยว่าไม่ว่าคุณ ผมหรือใครก็ตามที่มาเจอเหตุการณ์นี้ ต่างก็ตระหนักได้ว่า บางสิ่งบางอย่างหลังประตูนั่นโคตรไม่น่าไว้ใจ แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่ คุณก็ต้องอยากรู้อยู่แล้วว่าเบื้องหลังประตูนั่นมันมีอะไรกันแน่ประตูเหล็กนี้ไม่สามารถเปิดได้ด้วยวิธีการปกติ แต่ก็สามารถเข้าไปในห้องนี้ง่ายๆ ด้วยสอง skill สุดโกง skill แรก Leg Sweep ปกติ skill นี้จะเป็น skill สำหรับทำลายขาของศัตรูนะ แต่ถ้าหากคุณคุยกับประตูและเข้าสู่หน้า battle ได้ นั่นแสดงว่าประตูนั้นสามารถทำลายได้โดยการโจมตี และการใช้ Leg Sweep นั้นก็สามารถทำลายประตูได้ในหนึ่งฮิตไม่รู้ว่าเป็น bug เกมหรือว่าเกมจงใจใส่เข้ามา แต่ก็ใช้ไปเถอะ ส่วน skill ที่สองนั่นก็คือ skill การ teleport เราสามารถ warp ไปข้างหน้าได้เรื่อยๆ เพื่อผ่านสิ่งกีดขวางหรือแม้แต่ศัตรูที่กำลังดักหน้าเรา และเงื่อนไขนี้ก็สามารถใช้กับห้องนี้ได้เช่นกัน และวิธีสุดท้ายซึ่งเป็นวิธีที่ผมไม่แนะนำถ้าไม่จำเป็นนะ คือคุณต้องมีกุญแจ Cloud Emblem Key ที่จะ drop จากอีกาเมาเลอร์ซึ่งเป็นหนึ่งในศัตรูสุดตึงของเกมนี้ ถ้าให้เปรียบเทียบ ผมคิดว่าอีกาเมาเลอร์นั้นแทบจะเก่งกว่าบอสด้วยซ้ำแต่วิธีการเอาชนะเขาก็มีอยู่นะ แต่เอาไว้ไปพูดในประวัติของอีกาเมาเลอร์แล้วกันนะ เอาเป็นว่าเราเข้าไปสู่ห้องนั้นได้ก็แล้วกันครับ ภายในห้องนั้นเต็มไปด้วยร่างไร้ชีวิตมากมายที่ถูกทิ้งทับถมเอาไว้จนเป็นกองซากศพ เสียงปริศนาแว่วเข้ามาในจิตใจของเรา ถึงตอนนี้ก็ตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันนะว่า คุณจะจิบดาบเล่มนี้ไปใช้หรือไม่ เพราะถึงดาบเล่มนี้จะทรงพลังสักแค่ไหน แต่สุดท้ายมันก็ยังคงเป็นดาบต้องสาปวันยังค่ำ เมื่อไหร่ที่จิตใจของเราอ่อนแอ มันจะพยายามแทรกแซงเพื่อครอบงำเราเสมอ หากค่าจิตใจของคุณต่ำกว่า ห้าสิบ ในโหมดธรรมดา หรือต่ำกว่า เจ็ดสิบ ในโหมด Terror and Starvation จะเกิดอีเวนต์พิเศษในคุกใต้ดินชั้นที่ สาม ที่บริเวณห้องเสบียง สถานที่ที่สองนั่นคือเมืองโบราณสุสานแห่งเทพเจ้า และสถานที่สุดท้ายนั่นก็คือ ในยุคที่รุ่งเรืองของมาฮาเบิลจะอยู่ในบ้านทางด้านขวา ตรงที่โกเลมกำลังทำงานอยู่นั่นแหละ หากอีเวนต์เหล่านี้เกิดขึ้นตอนที่เรากำลังถือดาบ Miasma เราจะสูญเสียการควบคุมตัวเอง และเริ่มลงมือสังหารสมาชิกในปาร์ตี้อย่างโหดเหี้ยม กว่าเราจะรู้ตัวว่าเราทำอะไรลงไปนั้น สมาชิกทุกคนในปาร์ตี้ก็เสียชีวิตไปหมดแล้ว แต่ถ้าหากสมาชิกในปาร์ตี้ของคุณเป็นท่านอาจารย์นัชราแล้วก็ เขาจะเป็นเพียงคนเดียวที่ไม่ถูกสังหารในเหตุการณ์ครั้งนี้ แถมพอเราได้สติเขาจะบอกกับเราว่า
แม่แม่ เรื่องต่างๆมันเกิดเร็วมากเลย <laughs> เอาน่า มันก็เหมือนกับการที่เห็นหนอนแมลงถูก dungeon นี้กลืนกินตามปกติข้าว่าแกรู้ดีอยู่แล้วว่าแกทำอะไรลงไป ทุกอย่างมันชัดเจนอยู่แล้ว แต่ก็ต้องยอมรับจริงๆว่ามันประทับใจข้ามาก
ก็ไม่ต้องเสียใจไปหรอกนะ ถึงจะอยากให้หมอนี่ตายมากที่สุด แต่มันดันรอดมาได้ เพราะมันคือท่านอาจารย์นัสรายังไงล่ะ กลับกันหากให้สมาชิกในปาร์ตี้เป็นคนที่ถือดาบ Miasma ไม่ว่าจะเป็นคาร่า ดีอาร์ค และเกิลวันเดอร์ หรือเอนกิ หากเราปล่อยให้เขาถือดาบ Miasma ด้วยจิตใจที่อ่อนแอ เขาจะเสียสติและถูกครอบงำโดยดาบ Miasma และกำลังจะเริ่มโจมตีสมาชิกทุกคน แต่ก่อนจะเกิดการต่อสู้หรือเหตุการณ์ใดๆก็ตาม จะมี choice ให้เราเลือกซึ่งก็ต้องบอกกันตามตรงว่าเกมนี้หากเกิดการต่อสู้ระหว่างที่สมาชิกในปาร์ตี้ถือดาบ Miasma ทุกสิ่งทุกอย่างจะมืดลงเหมือนเรากำลังตาบอดและเดินไปเดินมาใน dungeon สามารถเปิด interface ได้ตามปกติ แต่มองไม่เห็นอะไรทั้งนั้น นี่อาจจะเป็น bug ของเกมก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเราเลือกที่จะเตือนสติเขาว่าเขาน่ะกำลังข่มขู่พวกเราอยู่ เขาจะเริ่มพูดจาแปลกๆ จากนั้นเขาก็จะปลิดชีพตัวเอง เพราะฉะนั้นผมขอแนะนำว่าหากเป็นสี่คนนี้คนใดคนหนึ่งคุณไม่ควรจะให้เขาถือดาบ Miasma ในขณะที่จิตใจอ่อนแออย่างเด็ดขาด แต่ถึงแบบนั้นในเกม Fear and Hunger ก็ยังมีสมาชิกปาร์ตี้ที่มีจิตใจเข้มแข็งอย่างไม่น่าเชื่อ นั่นก็คือเลอกาดไม่รู้เพราะมีจิตใจมุ่งมั่น หรือถูกทรมานมาอย่างโชกโชนทำให้จิตใจของเขานั้นเข้มแข็งเป็นอย่างมากจนดาบ Miasma ไม่อาจจะครอบงำเขาได้ กับอีกหนึ่งสมาชิกปาร์ตี้สุดตึงที่สุดเท่าที่ผมเคยมีมาหน้าผี สิ่งนี้คือข้อพิสูจน์ชัดเจนว่า Miasma นั้นสามารถครอบงำได้เฉพาะสิ่งมีชีวิตเท่านั้น แต่ท้ายที่สุดแล้วการจะหยิบ Miasma มาใช้หรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับคุณนะครับ หยิบมาใช้ก็ดีไม่หยิบมาใช้คุณก็สามารถจบเกมได้เหมือนกัน เพราะยังไงนี่ก็เป็นหนึ่งในสามอาวุธ top tier ของเกมเฉยๆ ยังมีดาบอีกสองเล่ม ที่ถูกซ่อนอยู่ใน dungeon ของ Fear and Hunger แล้วก็มีความร้ายกาจไม่ต่างจากดาบ Miasma เช่นกัน และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดเท่าที่ผมหาได้เกี่ยวกับดาบแห่งความโกลาหล Miasma ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยล่วงหน้านะ แต่ถ้าเกิดใครมีข้อมูลที่ถูกต้องก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจง่ายๆด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะ